สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับโออีกครั้งนะครับ วันนี้โออยู่ที่มิตซูพระรามสองนะครับ วันนี้โอกำลังจะมีส่งมอบในเรื่องตัวไททันหัวเดี่ยวแต่งหล่อแต่งเต็มนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไททันหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ เกียร์ออโต้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พัน นะครับ พร้อมกับการแต่งเต็มวันนี้ที่โอจะพาทุกคนมาดูว่ามีการแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือในเรื่องตัวกระจังหน้าเนี่ย กระจังหน้าเราจะเป็นกระจังหน้าแบบเหล็กนะครับ กระจังหน้าของ เค ที ซี นะครับ พร้อมกันในเรื่องเรื่องตัวห่วงที่เป็นหูแดงแต่งสไตล์สปอร์ตนะครับ เพื่อให้เราดูทะมัดทะแมงดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัวกระจังหน้าเนี่ยสามารถติดไฟตรงตามจุดต่างๆ เพิ่มได้อีกนะครับ ประมาณ สี่ ดวงนะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นแบบไฟวิ่งนะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้คือไฟตัดหมอกนะครับ กระจังแล้วตัวบนฝากระโปรงเนี่ยยังให้เป็นตัวโลโก้ไททันสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความดุดันความสวยงามของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องตัวยาง ตัวยางตัวนี้ก็จะเป็นยาง ตัวที่เป็นของ Maxxis นะครับ ตัวที่เป็น mud terrain นะครับ เน้นเรื่องเน้นลุยอะไรพวกนี้นะครับ ตัวแม็กจะเป็นแม็กลายลูกโม่นะครับ ขอบ สิบหก ยางจะเป็นตัว สองหกห้า เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ในเรื่องตัวบันไดข้างที่เป็นบันไดข้างบันไดเหล็กแนวออฟโรดนะครับ เพิ่มความสวยงามดุดันมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ผมมีติดกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีด้านในก็จะเป็นในเรื่องตัวฟิล์มที่เป็นฟิล์มเซรามิก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายนอกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศภายนอก แล้วดูบรรยากาศภายในนะครับ ที่เป็นฟิล์มเซรามิก สังเกตว่านะครับ ยังเห็นวิสัยทัศน์ได้ชัดเจนนะครับ นี่คือด้านในที่เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ พร้อมกันในเรื่องตัวกล้องบันทึกหน้ารถที่โอเดินสายไว้ให้แล้วนะครับ อย่างที่บอกตัวนี้จะเป็นในเรื่องตัวไททันหัวเดี่ยวเกียร์ออโต้ขับสี่นะครับ พร้อมกันในเรื่องตัวเบาะหนังอะไรมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้รถเป็นเตรียมส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าจาก นครศรีธรรมราชนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ดูฟิล์มเซรามิกอีกครั้งนะครับ บรรยากาศภายนอกกับบรรยากาศภายในนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายว่ามีอะไรพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ ด้านท้ายก็จะมีในเรื่องตัวกันชนท้ายที่เป็นกันชนเหล็กมาให้พร้อมห่วงแดงนะครับ แล้วก็ตัวหัวลากที่เป็นหัวบอลมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องด้านท้าย ที่ไว้ส่องความสว่างเวลาใครที่ขับรถตามหลังเรานะครับ ตัวนี้เป็นกันชนที่แข็งแรงนะครับของ Outlander นะครับ แล้วก็จะมีคิ้วซุ้มล้อให้นะครับ เป็นคิ้วซุ้มล้อตรงรุ่นเลยนะครับ มีหมุดให้นะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่งเต็มให้ครบตามนี้นะครับ ใครอยากได้สติกเกอร์ roll bar เหล็กด้านข้างบอกได้นะครับ แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านนะครับ ในโปรเริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นอะไร หรืออยากได้แบบไหน อยากได้แต่งแบบไหน ลองทักเข้ามาคุยกับโอได้นะครับ ฝากหัวเดี่ยวขับสี่คันนี้ที่โอแต่งไว้ด้วยนะครับฟันฝากให้เป็นแนวทาง ใครที่อยากได้แต่งแบบนี้ทักหาโอได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ